ครับขอต้อนรับสู่ช่อง smile คนเลี้ยงนกนะครับ วันนี้ก็พามาชมนกที่เราเลี้ยงไว้นะครับ ก็มี cockatiel นะครับ cockatiel ลูติโนโฟติโนอะไรนี่นะครับ แล้วก็นกพิราบ นกเลิฟเบิร์ดขอบตาก็มีนะครับ และที่สำคัญของเราก็คือนี่แหละครับ cockatiel นะครับ ไม่รู้ว่าสีอะไรค่อยว่ากันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ดูความสวยงามความน่ารักของเด็กๆนะครับ
เพราะว่าเมืองแบบมันจะโขกปลาเราไปคุยโขกไปมอง ไปมองแค่ไหลไอ้ความกว้างไปหมดเต็มหนึ่งเลยครับหกสิบสี่สิบอันนี้เขาได้เมตรคูณเมตรเลย มันเล่นน้ำมันเล่นน้ำกับหัวซักมันก็ขึ้นมาได้
และนี่ก็คือเจ้าทีเชอร์ของเรานะครับ อายุได้ สามสิบ กว่าวันแล้ว เป็นยังไงครับ cockatiel สวยๆของบ้านเรา เดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ smile คนเลี้ยงนก